สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ข้าพเจ้าชื่อนางทูรีนา แซมะ ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้รับมอบหมายสอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านต้นแซะตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลจักวะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 1 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 214 คน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง และมีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 18 คน ประกอบด้วยข้าราชการ 11 คน พนักงานราชการ 4 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน 1 คน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย 1 คนค่ะ โรงเรียนบ้านต้นแซะเองนะคะ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดยนายนิเป็นนิมะ โดยในครั้งนี้นะคะ ข้าพเจ้ามีความประสงค์ที่จะขอเลื่อนมีวิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ จากสภาพปัญหาหรือแรงบันดาลใจ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีข้อค้นพบว่า 1. นักเรียนมีปัญหาในเรื่องของการอ่านและการเขียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ 2. นักเรียนยังขาดความกระตือรือร้น หรือขาดความพร้อมที่จะเรียนนั่นเองค่ะ 3. ครูผู้สอนยังขาดการนำสื่อนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้กับการจัดการเรียนการสอนค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็คือทางครูผู้สอนเองก็ได้ทำการ PLC ระหว่างเพื่อนครูด้วยกันในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนบ้านต้นแซะนะคะ ผลปรากฏว่าปัญหาที่พบเจอเหมือนกันก็คือว่านักเรียนยังมีปัญหาในเรื่องของการอ่านและการเขียนนั่นเองค่ะ ซึ่งเราในฐานะเป็นครูผู้สอนในกลุ่มสาระภาษาไทยนะคะ คิดว่าการอ่านการเขียนเป็นหัวใจหลักที่ต้องรีบแก้ปัญหาให้นักเรียนไปอยู่ในระดับที่ดีขึ้นในลำดับต่อๆไปนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้าพเจ้าเองนะคะก็คือจะน้อมรับคำแนะนำจากเพื่อนครูที่ได้ทำการ PLC ระหว่างกันในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ไปปรับใช้กับการจัดการเรียนการสอนและการแก้ไขปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย หลังจากนั้นข้าพเจ้าเองก็ได้มีการสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ขึ้นมานะคะ ซึ่งแผนการจัดการเรียนรู้ที่ข้าพเจ้าได้สร้างขึ้นมานั้น ข้าพเจ้ามีความตั้งใจอย่างยิ่งว่า แผนของข้าพเจ้าเนี่ยสามารถที่จะไปแก้ปัญหาการอ่านการเขียนได้ถูกจุด ซึ่งในแผนการจัดการเรียนการสอนที่ข้าพเจ้าได้สร้างขึ้นมานั้น ข้าพเจ้ามีความประสงค์ที่จะ สอนเรื่องคำสระอีหรือสระอี เพราะเหตุผลก็คือว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ ยังไม่สามารถที่จะไปเรียนรู้ถึงสระประสมนะคะ สระอีถือได้ว่าเป็นสระที่ยังง่ายอยู่นะคะ เป็นสระเดี่ยว แล้วก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1จะต้องเรียนรู้จากสิ่งที่ง่ายไปสู่สิ่งที่ยากเป็นลำดับขั้นนะคะ ในส่วนของแผนการจัดการเรียนรู้ของข้าพเจ้าที่ได้สร้างขึ้นมานั้นนะคะ ข้าพเจ้าก็ได้ยึดกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบกิจกรรมเป็นฐานนั่นเองค่ะ ในแผนการจัดการเรียนรู้ของข้าพเจ้านะคะ ข้าพเจ้าได้ระบุไว้ทั้งหมด 4 ขั้นอยู่ด้วยกัน ขั้นที่ 1 ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนข้าพเจ้าก็คือว่าจะมีการทบทวนความรู้เดิมกับผู้เรียนก่อนว่าผู้เรียนเคยเรียนรู้อะไรมาบ้างแล้ว เคยเรียนสระอะไรมาบ้างแล้วนะคะ เมื่อผู้เรียนมีการโต้ตอบกับผู้สอนนะคะ ก็คือจะลำดับถัดไปก็คือผู้สอนก็จะนำสื่อที่ได้เตรียมไว้ในขั้นนี้ก็คือสื่อ คำกลอนสระอีที่เขียนด้วยลายมือของตนเองนะคะ ก็คือจะเขียนลงในกระดาษชาร์ตและ ขั้นตอนของการเขียนคำกลอนสระอีนี้นะคะ ก็คือข้าพเจ้าจะเน้นการใช้สีปากกา3สีอยู่ด้วยกันก็คือ สีดำพยัญชนะ สีแดงจะแทนด้วยสระ สีน้ำเงินจะแทนด้วยตัววรรณยุกต์นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนไม่สับสนและสามารถแยกแยะได้ถูกต้องว่ามันคือพยัญชนะนะ มันคือสระนะ และมันคือวรรณยุกต์นะคะ หลังจากนั้น ข้าพเจ้าก็นำกิจกรรมแบนยิมมาใช้ประกอบท่าทางร้องรำคำกลอนสระอีค่ะ อย่างเช่น มีการตบมือตบตักตบมือตบตักร้องรำคำกลอนสระอีนั่นเองค่ะ ในส่วนของขั้นสอนก็คือสื่อที่ได้เตรียมไว้ก็คือเป็นสื่อ สระนะคะ เป็นสื่อสระ ข้าพเจ้าจะนำสื่อสระที่ได้เตรียมไว้คือมาถือให้นักเรียนได้เห็นกัน และถามนักเรียนว่าในมือของครูคือสระอะไรคะ เมื่อนักเรียนสามารถโต้ตอบกับครูได้แล้วว่ามันคือสระอี คุณครูก็จะนำบัตรสระไปแปะที่กระดานไว้บอร์ด และจะแจกบัตรพยัญชนะให้กับนักเรียนคนละ1ตัวนะคะ แล้วก็จะแจกกระดาษให้กับนักเรียนคนละ1แผ่นด้วย หลังจากนั้นครูผู้สอนก็จะร้องรำเรียกสระต่างๆที่อยู่ในมือนักเรียนว่าสมมุติว่าคุณครูเรียกว่ากอไก่อยู่ในกอไก่อยู่ในนักเรียนคนไหนที่ถือกอไก่ก็ให้รีบวิ่งออกมาผสมกับสระอี และเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ถึงคิวที่เรียกออกมานั่นก็คือให้เขียนลงในกระดาษที่ได้แจกไว้นะคะ เมื่อคุณครูเรียกครบทั้งหมดและ16 คนออกมาหน้าห้องเรียนนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนที่ อยู่ตามกลุ่มอ่านออกเสียงสะกดคำสระอีพร้อมๆกันนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะเตรียม บัตรคำนะคะบัตรคำสระอี มีทั้งตัวสะกดและไม่มีตัวสะกด ให้นักเรียนมาฝึกอ่านออกเสียงสะกดคำสระอีนั่นเองค่ะถ้านักเรียนอ่านผิดคุณครูก็จะมีการ กระตุ้นเสริมแรงให้ข้อเสนอแนะว่าอ่านแบบนี้นะมันถูกต้องนะอ่านแบบนั้นมันผิดนะเป็นการให้ข้อเสนอแนะภายในตัวด้วยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ครูผู้สอนก็จะ ทำการอธิบายถึงความหมายของคำด้วยไม่ใช่ว่านักเรียนสามารถอ่านคำสะกดคำได้แล้วแต่นักเรียนไม่รู้ความหมายของคำแบบนี้ก็ไม่บรรลุถึงวัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจไว้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะคุณครูก็มีเกมนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นผู้เรียนไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายในการเรียนในคาบนี้นะคะคุณครูได้เตรียมเกม จับคู่ก็คือคุณครูจะเตรียมบัตรภาพคำสระอีนั่นแหละภาพสระอีแล้วก็จะมีการแจกบัตรคำพยัญชนะบัตรคำ ทั้งให้กับแต่ละกลุ่มกลุ่มละ7คำเท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะสังเกตว่าภาพที่ครูถืออยู่ในมือนั้นคือภาพอะไรเมื่อนักเรียนแต่ละกลุ่มสามารถ หาคำตอบจากคำที่ครูแจกไว้แล้วได้เร็วขึ้นได้เร็วมากขึ้นกลุ่มไหนสามารถหาคำได้เร็วมากขึ้นให้ออกมาวิ่งเสียบลงในกระเป๋าบัตรคำให้ตรงกับภาพที่ได้เตรียมไว้นั่นเองและกลุ่มไหนสามารถตอบได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนะคะในครั้งนี้คุณครูก็ได้ตัดสินว่า เกณฑ์การให้คะแนนการเล่นเกมในครั้งนี้ก็คือภาพละ2คะแนนแล้วก็พอเล่นเกมกันเสร็จแล้วนะคะคุณครูก็จะมีการประเมินนักเรียนกับนักเรียนครูกับนักเรียนนะคะก็คือกลุ่มไหนคะแนนได้เยอะก็คือให้นักเรียนช่วยกันบอกคุณครูก็จะมีการเขียนคะแนนให้นักเรียนเห็นพร้อมๆกันนะคะกลุ่มไหน ไม่ชนะกลุ่มไหนแพ้เราก็จะมีการให้กำลังใจ ร่วมกันนะคะมาเป็นการเสริมแรงภายในตัวค่ะแล้วก็ในส่วนของขั้นสรุปก็คือว่า คุณครูและนักเรียนจะร่วมกันอภิปรายสรุปสิ่งที่เรียนมาทั้งหมดในวันนี้ว่าคำสระอีสระอีเป็นแบบไหนนักเรียนก็จะโต้ตอบซึ่งกันและกันกับครูค่ะในส่วนของขั้นวัดประเมินผลนะคะก็คือคุณครูจะแจกใบงานให้กับนักเรียนในคาบแล้วก็ถ้านักเรียนทำไม่เสร็จให้กลับไปทำเป็นการบ้านหลังจากนั้นผลลัพธ์ที่ได้มาก็คือหลังจากที่นักเรียนส่งใบงานให้กับครูนะคะผลปรากฏว่า100% นะคะนักเรียนทำผ่านค่ะแล้วก็คือข้อผิดพลาดที่ค้นพบในครั้งนี้คือนักเรียนจะเขียนสระผิดบ้างเล็กน้อยจะเขียนพยัญชนะผิดบ้างเล็กน้อยก็คือคุณครูจะรวบรวมคำสระต่างๆที่เขาเขียนผิดไปซ่อมเสริมในคาบซ่อมเสริมถัดไปค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดในการจัดการในการสอนในครั้งนี้คุณครูมีความสุขกับการจัดการในการสอนในครั้งนี้มากเพราะ feedback ที่ได้มาคือนักเรียนสามารถอ่านเขียนไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็สิ่งสำคัญสุดๆก็คือนักเรียนมีความสุขกับการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ค่ะโดยที่ยึดหลักกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และกิจกรรมเป็นฐานนั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ